สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนา ประจำวันที่ 18 กันยายน 67 นะฮะวันพุธ ลาวพัฒนาวันพุธนะครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของมือซ้ายให้โชคเนี่ยเข้ามาติดๆกัน 3 งวดแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมกลับมาลงเนี่ยพุธที่แล้วก็เข้าศุกร์ที่แล้วก็เข้าจันทร์ที่ผ่านมาก็ 83 เต็ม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 เลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ท่านเข้ามาดูมาชมก็มีทรัพย์รับโชคกันไปนะครับ กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนามือซ้ายให้โชค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม มาเช็คผลลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์นี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นจากเลขตารางครับ เลขเด่นตารางผมวางไว้สีแดงเนี่ย618 ไว้เป็นตัวเด่น แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ย2347 ไว้เป็นตัวประกบกันนะครับ ไว้ประกบกัน ผมวางไว้ว่า 618 ต้องจับคู่กับ 2347 ท่านไม่ชอบสไตล์ที่ผมจัด ท่านไปจัดเองก็ได้นะครับ จัดเองก็ได้ตามใจของท่าน แต่ผมจัดออกมาแล้วทั้งหมดเนี่ย7ตัวเนี่ยผมมั่นใจว่ามาทั้งบนทั้งล่างครบแน่นอน ผลสรุปบนออก 866 ล่าง 38 ก็แดงจับกับน้ำเงินเป๊ะเลย มาเสียดายที่บนอย่างเดียวนะฮะ3ตัวบนเนี่ย8กับ6นั้นมาจับคู่กันเองเป็น 866แหมเสียดายจริงๆนี่คือเลขตารางที่มาทุกงวดไม่ต้องห่วงครับเอาแค่เลขตารางไปใช้งานเนี่ยท่านก็มีทรัพย์รับโชคแล้วผมมั่นใจ อันนี้เลขตารางนะครับ ส่วนเลขเด่นวันจันทร์เนี่ยเด่น3ตัวหลักก็168นะครับเด่น3ตัวหลัก168แล้วก็ตัววิ่งรูดเนี่ยผมให้เด่น6รอง8ผมบอกแล้วว่า6กับ8เนี่ยยังไงต้องมาแน่ไม่บนก็ล่างไม่ตัวถึง2ตัวผมมั่นใจอย่างนั้นจริงๆวางออกมาว่าวิ่งรูดเนี่ยเด่น6รูด6นี้ได้เลยแล้วก็รอง8นะครับเน้นจัดๆเลยจากเลขเด่น168 3ตัวเนี่ยผมคัดมาแค่2ตัวที่มีพลังที่สุด เอา6กับ8มาเท่านั้นเองให้สลับสายวิ่งสายรูดนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จ ผลสรุปบนออก866ล่าง38 68เนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลยมาทั้งคู่เลย วิ่งเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างมาทั้งคู่ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูด ตัววิ่งตัวรูดผมเนี่ยเกิดประโยชน์ให้ท่านมีทรัพย์รับโชคกับการเข้ามาชมช่องมือซ้ายให้โชคนะครับยินดีด้วยนะครับ ส่วน2ตัวผมก็จัดชุดให้ 82 83 84 นะครับ 82 83 84 8นี่ตัวรองแต่เด่น6เนี่ยไม่มา มาตัวรอง8เข้า 83 ล่างเต็มๆเลยนะครับ ยินดีด้วยนะครับมีทรัพย์รับโชคต่อเนื่องผมมั่นใจว่าเดินอีกสูตรกำลังเดินดีเดินแบบนี้จะเดินยาวๆฮะ หวยลาวพัฒนาผมจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาที่ผมส่งให้สำหรับท่านที่บูชาเหรียญพ่อแก่นะครับบูชาเหรียญพ่อแก่1เหรียญผมก็จะจัดแนวทางลาวพัฒนาให้แบบนี้ครับน้อยชุด6ชุดเอง6ชุดเจาะ3ชุดกัน3ชุดผลปรากฏว่าเข้าตัวกัน83เต็มๆเลยวิ่งรูดเนี่ยเข้าเต็มๆท่านที่เป็นสมาชิกของมือซ้ายให้โชค ก็มีทรัพย์รับโชคกันไปนะครับ ทั้งนอยลาวพัฒนาเนี่ยมาดีเดินต่อเนื่องตลอดเวลาเลยยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่บูชาไปแล้ว ท่านที่สนใจอยากจะได้แนวทางตัวเลขฮานอยลาวพัฒนาน้อยชุดแบบนี้บ้างแบบนี้บ้าง ไม่ยากนะครับไม่ยาก ถ้าท่านอยากให้ผมจัดแนวทางตัวเลขฮานอยลาวพัฒนาน้อยชุดเน้นๆเหมือนเมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นเนี่ย ก็เพียงแค่บูชาเหรียญพ่อแก่สักเหรียญนะครับ299 บาทผ่านการปลุกเสกมาจิ๊บเลยผมมั่นใจเลย ครับเมตตามหานิยมนี่เต็มเปี่ยมเลยพ่อแม่ครูอาจารย์ของกระผมท่านตั้งอธิษฐานจิตเน้นจิตให้เต็มที่เลยนะครับผ่านพิธีการอย่างถูกต้องโบราณมาใช่หมดเลย ผมสมนาคุณให้กับท่านที่บูชาเหรียญพ่อแก่ด้วยแนวทางตัวเลขรายวันฮานอยลาวพัฒนา45 วันเต็มๆนะครับ45 วันเต็มๆหากท่านสนใจก็เอาหมายเลขโทรศัพท์ผมเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์แล้วทักมาหาผมเลยนะครับทักมาหาผมเลยผมจะจัดให้ ผมมั่นใจว่าทำให้ท่านมีกำไรผมมั่นใจอย่างนั้น มาดูแนวทางตัวเลขวันนี้ต่อเลยนะครับแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนาพุธที่18กันยายน2567นะครับอย่าลืมนะครับก่อนดูข้อมูลช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายโชคสักนิดหนึ่งนะครับ เลขเด่นเลขตาราง ลาวพัฒนานะครับพุธที่18กันยายน67ตัวสีแดง368เหมือนเดิมฮะเลขหลักคือ368เอาจับกับประกบเลขสีน้ำเงิน1459ด้านซ้ายเลยด้านขวาท่านไปจัดระเบียบใหม่ก็ได้นะเอาตามสไตล์ของท่านก็ได้นะครับหากท่านมั่นใจแต่หากท่านไม่คิดอะไรเยอะก็ดูตามที่ผมจัดให้แล้วนำไปลุยเลยก็แล้วกันนะครับ เลขเด่นวันพุธนะฮะวันพุธผมวางเลขเด่นไว้ที่863ไอ้เลข863เนี่ยผมมั่นใจว่ามันต้องมีที่บนหรือล่างไม่2ตัวบนก็2ตัวล่างอย่างน้อยตัวถึง2ตัว ผมว่ามีถึง2ตัวนะ863เนี่ยท่านเอาไปใช้งานให้เป็นเลขเด่น ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยผมว่ามีผมว่ามาผมว่าต้องใช่ เพราะว่าเลข3ตัวเดินดีประจำวันเนี่ยยังไม่พลาดเลยนะครับเลขเด่นวันพุธ ส่วนวิ่งรูดนะฮะ สายวิ่งสายรูดเนี่ยผมนำเสนอด้วยความมั่นใจว่ามา ผมนำเสนอท่านว่ามาวิ่งรูดวันพุธนะ เด่น6รอง8เด่น6รอง8ดูทรงดูแนวโน้มดูพลังแห่งตัวเลขแล้วเนี่ยผมว่ามา6กับ8เนี่ยวันพุธนี่ต้องมาอีกอะไม่บนก็ล่าง อย่างน้อยตัวหนึ่งหรืออาจจะมา2ตัวอีกก็ได้ ในมุมของผมนะครับเพราะว่าผมทำเลขมาตลอดเนี่ยผมดูการเดินทางของตัวเลขแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเลข6กับเลข8วันพุธเนี่ยมีพลังจริงๆมีพลังจริงๆโดดเด่นจริงๆโดยเฉพาะเลข6เนี่ย เลข6เนี่ยตอนนี้ เลข1พระอาทิตย์มายืนคู่กับเลข6ผมมองว่าพลังโดดเด่นเจิดจรัสน่าพึ่งพาอาศัยบารมีเหลือเกินนะครับวิ่งรูดเด่น6รอง8ถ้าท่านชอบเอาไปใช้งานเลยนะครับ ตัวเจาะเด่น6ตัวเจาะ6ก็61 64 65 69 61 64 65 69ตัวกัน8นะครับตัวกัน8ก็81 84 85 89 81 84 85 89แล้วก็กันอีกตัวครับ เลข3นะฮะ31 34 35 39และ3ตัว2ชุดครับ961กับ378 961กับ378ถ้าชอบก็เอาไปใช้กันนะครับถ้าไม่ใช่ต้องโยนทิ้งมองข้ามอย่าไปสนอย่าไปแข่นะครับยังไงก็แล้วแต่ขอให้โชคเข้าข้างท่านเสมอนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนึงนะครับกดไลค์ให้ผมเยอะๆสักนิดนึงนะครับ คนจะได้ดูกันเยอะๆจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอแนวทางดีๆสู่ท่านนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ